สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ มาทานยำมะม่วงกับเปานะคะ 下午好我们吃芒果沙拉吧 Good afternoon, let's eat mango salad. มาเด้อกินยำบักม่วงนำกัน คุณป้าแอค่ะ คุณป้าแอนคลิปนี้อาเปาพูดถึงคุณป้าแอนดีกว่า <laughs> คุณป้าแอนถามอาเปาในคลิปเมื่อเช้าเมื่อก่อนเที่ยงนะว่า ไหนว่าเป็นคนภาคกลางแล้วให้พูดทำไมให้พูดอีสานแล้วไหนบอกว่าเป็นคนภาคกลางแล้วได้ไปอะไรนะ ไปพูดถึงขั้นกุดจงกุดจี่เพราะคนภาคกลางเขาไม่กินกันเลยนะ ก็จะบอกไว้ให้นะคะ เพราะว่าเปาก็คุณแม่เป็นลาวเวียงจันทน์นะคะ คุณพ่อเป็นจีนนะคะ คืออาเปาไม่ได้อยู่กับที่ เพราะว่าเปาไม่ใช่คนพื้นที่ในประเทศไทยเราเลย ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไทยแลนด์ ก็ คุณแม่พาย้ายไปไหนก็ได้ไปนะคะ เพราะว่าตอนช่วงประถมจำได้ คุณแม่พาไปอยู่ยโสธรจนถึง 15 ขวบนะคะ หลัง 15 ขวบอาเปาก็มาอยู่กรุงเทพเหมือนเดิม ไปตอน 10 ขวบนะคะทุกคน อยู่ป.4 ย้ายไปตอนป.4 แล้วก็ม.3 จบม.3 ก็ลงมากรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ คุณป้าแอน อยู่ไหนอาเปาก็ไปได้ทุกที่นะคุณป้าแอนจ๋า เพราะว่าอาเปาจะได้ย้ายไปตามพื้นที่ที่คุณพ่อคุณแม่พาไปนะคะ ท่านพาไปไหนเราก็ต้องได้ย้ายตามท่านนะคะจริงๆ ส่วนภาษาหลักๆก็เราจะใช้อาเปาก็พูดไปที่ถ้าอันไหนที่อาเปานึกได้อาเปาก็จะพูดไปผสมผสานกันไปนะคะ คุณป้าแอนจ๋าจะมีจีนมั่งเอ่ยมีอังกฤษมั่งเอ่ยมีไทยมีอีสานมั่งเอ่ยอาเปาจะพูดคละๆกันไปนะคะ อาหารถ้าอาหารที่จะเน้นๆอาเปาก็ทานได้ทุกอาหารทุกภาคเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ชอบจริงๆก็คือชอบปลาร้าเพราะว่าเปาชอบทานปลาร้าถ้าไม่มีอาหารทานกับข้าวปุ๊บแค่มีข้าวเหนียวกับปลาร้านี่อาเปาก็ทานก็อิ่มได้นะคะ จริงๆ เหมือนเมื่อก่อนน่ะ อยู่กรุงเทพกลับไปหาคุณแม่ที่อีสานที่ยโส ลงรถเสร็จปุ๊บเพราะเมื่อก่อนเราไม่มีรถประจำตัวรถส่วนตัว เราก็นั่งรถประจำทาง พอลงรถประจำทางเสร็จปุ๊บลงจากคิวรถเสร็จ รู้ไหมคะเปาเดินไปไหน เดินลิ่วๆไปก็คือ ร้านข้าวจี่เขาจะมีร้านข้าวจี่ขาย เพราะว่าเขาจะมียัดไส้ด้วยนะ เอาปลาร้ายัดไส้ แล้วก็มีน้ำอ้อยยัดไส้ แล้วก็ข้าวจี่ธรรมดาใส่เกลือ แล้วก็ข้าวจี่ข้าวเหนียวมูน มูนเสร็จแล้วก็มาจี่ มีทุกแบบเลย อาเปาจะลงลิ่วๆ ไปเลย ก็คือมุ่งหน้าเข้าคือร้านข้าวจี่ร้านแรกเลย ก่อนที่จะไปหารถวินเข้าหมู่บ้าน ก่อนที่จะไปหาคุณแม่ที่แผงร้านค้าที่แกนั่งขายที่ตลาดคำเขื่อนแก้ว ส่วนจะให้พูด อาเปาก็พูดได้นะคะ จริงๆ พูดลาว อาเปาพูดได้ ถ้าเจอคนอีสานปุ๊บ อาเปาก็พูดลาวด้วย เจอคนไทยอาเปาพูดไทยได้ด้วย แต่ถ้าจะให้ถนัดถนัดมันก็เป็นภาษาไทยอะเนาะ แต่ก็พูดได้อะค่ะ พูดได้ พูดได้ทุกภาษานั่นแหละ แต่ถ้าจะให้ทานอาหารไทยอาเปาก็ทานได้ เหมือนเนี่ย สกลนครอาเปาไม่เคยมาอยู่เลยนะ เพิ่งมาอยู่ได้ 3 ปี 4 ปีนี้แหละ ปี 62 เนาะ ปี 62 63 64 65 66 อุ้ย 4 ปีแล้ว อาเปามาอยู่ 4 ปีแล้ว 63 64 65 66 4 ปีนี้แล้ว อาเปาก็จะพูดเสมอว่า ครอบครัวอาเปาเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจน ไม่มีไร่ไม่มีนา ไม่มีพื้นที่ทำกินเหมือนคนอื่นๆ เขา อาเปาก็จะพูดแบบนี้เสมอ เขาอยู่กรุงเทพก็ไม่ใช่บ้านที่เป็นบ้านของเราเอง สมัยคุณพ่อคุณแม่ ก็เป็นบ้านเช่านะคะ ปอจะพูดเสมอค่ะ ไม่โกหก เพราะว่าปอจะพูดตลอดว่าปอเป็นคนฐานะยากจน คุณแม่พาทานอะไรเราก็ทาน เหมือนตอนที่อาเปากำลังขาขึ้นน่ะ มีคนงานอยู่ 11 คน ตกเย็นมาปุ๊บ คนงานก็จะได้จากกำไรที่อาเปาคิดคำนวณแล้ว ก็จะให้เขาทานหมูกระทงกระทะกัน เนื้อย่างกัน ส่วนอาเปาก็จะกินข้าวกับปิ้งปลาร้า แจ่วปลาร้าอย่างเงี้ย คือมันไม่มากมายค่ะ ยังไงก็ได้ค่ะสำหรับอาเปา จุดจี่อาเปาก็กินนะคะ แมงจีนูนอย่างนี้ก็กิน กินหมดค่ะ จะให้ไปกิน หูฉลามน้ำแดงอย่างนั้นนะมันไม่ได้อร่อยเลย มันกรุบกรุบหยาบหยาบยังไงไม่รู้สำหรับอาเปานะ เพราะอาเปาก็เคยทำ เพราะเตี่ยพาทำมาตั้งนานแล้ว กระเพาะปลาอย่างเงี้ย เตี่ยก็สอน ทุกเมนูค่ะทำได้จากเตี่ยเตี่ยสอนมาตลอด ส่วนคุณแม่พาทาน พวกแกงหน่อไม้อย่างเงี้ย ใส่จิ้งหรีด ใส่จี้หล่อ อีสานเขาจะเรียกจี้หล่อ ใส่แมงจุจีอย่างเงี้ยอาเปาก็กินได้ กินได้หมดค่ะ ที่ไม่กินก็คืออะไรนะ อึ่ง อึ่งไม่กิน เขียดเมื่อก่อนกิน แต่ทุกวันนี้ไม่กินแล้วเพราะว่าเขียดเขาน่าสงสารเขาน่ารัก แต่กบกินนะคะ เพราะว่ากบเขาตัวใหญ่ เนื้อแน่น คนเรามันก็แตกต่างกันไปนะคะ จะเหมือนกันหมดมันก็ไม่ใช่นะคะ ทุกคน เพราะความคิดแต่ละคนคิดต่างได้ แต่เขาไม่แตกแยกกัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ FC ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็ คอยมาคอมเมนต์ทักทายอาเปามาตลอดทุกคลิปทุกคลิป มีอะไรก็คอมเมนต์ถามคอมเมนต์ทักได้ค่ะอาเปาตอบได้ เนี่ยยำมะม่วงอาเปาก็ใส่ปลาร้าด้วย เนี่ยใส่ปลาร้าเป็นตอนๆเลย ปลาร้าชอบไม่ชอบจนไปตามหาจนถึงโรงงานนะทุกคน ไปตามหาถึงโรงงานที่เขาผลิตปลาร้าอร่อยอะ่ะ เพราะว่าไปชิมปลาร้าแต่มันก็อร่อยก็จริงบางยี่ห้อ แต่เขาแพง ชอบอยู่ค่ะ แต่ถ้าเขาแพงอาเปาก็จะไม่กินก็จะถอย เหมือนบางยี่ห้อ55 บาทใส่ส้มตำได้2 ครั้ง มันก็ไม่ไหว ยี่ห้อที่อาเปาไปตามอ่ะ ปลาร้าแซ่บศรีนครอ่ะ ขวดเล็กๆเขาอะขวดละแค่25 บาทเอง ขวดเท่ากับขวด55บางยี่ห้อนะคะ400 มิลลิลิตร เท่ากันกับขวดละ55 บาท อย่าว่าเลย มีครั้งหนึ่งอ่ะอาเปาไปมี เพนงานทำงานกับคุณหานหิมะทองคำนี้แหละจำได้ ไปร่วมงานยี่ห้ออะไรนะ นานมาแล้ว พอสมควร 7-8 ปีแล้ว 9 ปี เขาเลี้ยงข้าวอ่ะ <laughs> กระทบไหล่คุณหานเลยอะเขาเลี้ยงข้าวอะคุณ เขาเลี้ยงข้าวอยู่ที่เดอะไนน์ พระราม 9อาเปาก็ชี้เลย จิ้วเขาไปร้านส้มตำเลย ส้มตำครกละ400โอ้ยฉันจะบ้าตาย แต่เราไม่ได้จ่ายไง คุณหานเขาเป็นคนเลี้ยงไง ไก่ย่าง ตัวละเท่าไหร่รู้ไหมตัวละ400-500โอ้ไม่ไหว แต่เราก็กินเพราะว่าเขาบอกว่าให้สั่งเอานี่คือ ซอฟถูกสุดแล้วใน เมนูเหล่านั้น <laughs> เขาบอกว่าส้มตำปลาร้า แต่ปลาร้าไฮโซที่ในห้างน่ะเขาไม่มีกลิ่นนะ แล้วก็ เขาก็เลยบอกว่าเอาแล้วไม่ทานอะไรที่เป็นน้ำๆเหรอปอก็เลยบอกว่า สั่งแกงผักหวานใส่ปลาร้าด้วยนะ แต่ในห้างเขาไม่มีกุจิค่ะ ในห้างเขามีจิ้งหรีดตัวเล็กๆอ่ะเขาเรียกแมงสะดิ้งอ่ะนั่นแหละ แกงผักหวานใส่แมงสะดิ้งใส่ไข่มดแดง หม้อหนึ่ง แต่อันนี้เมนูนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่รู้แค่ราคาส้มตำ ส้มตำกับไก่ที่เรารู้อะ แล้ว อีกครั้งหนึ่งก็ไปท่านก็เลี้ยงอีกเลี้ยงกาแฟ ถ้วยละ280ถ้วยเล็กๆนะ อาเปา55 บาทอาเปายังคิดแล้วคิดอีกตอนนั้นนะ <laughs> ก็จะพูดถึงเรื่องแค่ว่าอาเปาอะทานได้หมดกินได้หมดกินได้ทุกอย่างI some is ได้หมดอะI can some is เขาเรียกว่าอะไรสุจิ <laughs> กินได้หมดนะคะคุณป้าแอนอาเปากินได้หมด อย่านะคะขนาดตอนที่อาเปามีคนงานอ่ะอาเปาก็ให้ลูกน้องกินไปเลยหมูกระทงกระทะกันอ่ะอาเปาก็กินข้าวกับปลาร้า กับคั่วอะไรอีกอ่ะ คั่วปลาทังก้า <laughs> ปลาทังก้านี่ก็คือดักเลยนะคือแม่ค้าเขาใส่ถุงเขียวแพรรี่อ่ะเพื่อจะไปขายตลาด แล้วก็ขับรถปิ๊ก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 แล้วก็ดักหน้าเขาเลย เหมาทั้งพวงเขาเลยแล้วก็พังก้ามาล้างแกะปีก แล้วก็คั่วเสร็จแล้วก็ทอดทำที่สูตรที่เหมือนที่อาเปาบอกว่าจะคั่วแมงจีนูนนี่แหละ อาหารทานได้หมดค่ะ อาหารป่าก็ทานนะ แต่ไม่ทานเต่านะ ไม่ทานเต่า ไม่ทานไอ้นกที่มันอะไรนะ ค้างคาวที่มันบินน่ะ เขาเรียกว่าอะไร บางเหรอ มันก็ไม่ทาน กระต่ายไม่ทาน ที่เราเห็นกับตานะ คนอื่นเขากินแล้วเขาเรียกเรากินอะ เราไม่ทาน พูดมาเยอะเลย ทำเองเผ็ดเองทุกคน แบบเหมือนในท้องเราตอนนี้มันเป็นไฟลุกมากๆเลย พริกก็คั่วเองนะคะทุกคน การจะคั่วพริกให้เผ็ดอ่ะ เราต้องคั่วเขากึ่งสุกกึ่งนั่นนะ อย่าให้คั่วเขาไหม้เกินไป ถ้าไหม้เกินไปเขาก็จะไม่เผ็ด มันจะขม แซ่บ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาร้า ใส่ตอนปลาร้า หอมแดง มะม่วง ส่งผงชูรสนิดนึง แต่ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะนะ เดี๋ยวแสบคอ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องจบไปก่อนนะคะ คุณป้าแอนจ๋า และ FC ทุกท่าน เดี๋ยวจะไปทำคลิปคั่วแมงจีนูนแล้ว <laughs> เพราะว่าแกะปีกเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้ว คลิปนี้ยังไงก็อาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ คนไหนที่ยังไม่กดติดตามอาเปาก็ฝากกดติดตามให้อาเปาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไป คลิปนี้อาเปาขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ